จริงก็ทำแบบสบายๆแหละ แต่ว่าเราเหลืออีก1,000คนเราก็อยากจะโผล่ตรงนี้คือว่ายน้ำลงไปคือแบบ ดำอึดดำถึกทนมากนะคะ แมวน้ำนะ น้ำใสมากๆวันนี้ เพลาๆแล้วนะคะ นี่ อากาศดีมากๆ ทุกคนอากาศดีมากๆ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวตรงนู้นบาวลิสสวัสดีค่ะบาวลิส Channel นะ ถ้าแอนอ่านผิดแอนขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะ น่าจะเป็นเพื่อนใหม่ของแอนนะ น่ารักมากพี่ชื่อชวนหิวชวนละมุนมาก <laughs> แกอ่านชื่อคือแบบว่ากลืนน้ำลายไปสามกึก แล้วพี่หันมาก็หงายปังงางละไอ้ กลับไปก็นอนบ่หลับคือเดิมแหละหันกลับไปก็จีฝันร้ายเด้ <laughs> โผล่ตรงนี้คือว่ายน้ำลงไปคือแบบ ดำอึดดำถึกทนมากนะคะ แมวน้ำนะ น้ำใสมากๆ วันนี้ที่เดิมที่เก่าแต่ว่าเวลา อากาศดีมากๆที่เดิมที่เก่าแต่ว่าอากาศดีมากๆนะคะกราบงามๆกราบงามๆไหว้ย่อเด้อไหว้ย่อเด้ออ้ายขอบคุณค่ะ วันนี้วันดี น่ารักอะซื้อตั๋วไปออกไปตกปลาที่ทะเลนี่ก็เข้าฝั่งแล้วนะ เข้าฝั่งแล้วนะมาดูเรือมาดูเรือทุกคนนะ ซูมของแอนมันลดลงมันไม่เข้าเป้า ก็พูดง่าย ๆว่า วิวของเรามันเข้าเป้า เราเลยได้รับการตั้งค่าน้ำใสมากๆนะคะ น้ำใสมาก แดดดีอากาศดีทุกคน แดดดีอากาศดีก็เลยเห็นแบบว่า มันค่าว้ายนู่น มันว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นนู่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 นจะทำยังไงจะเห็นนะ นี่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  ทุกคนทุกคน อยากจะให้เห็นวิวใกล้ๆนะหูยนกเยอะมากๆ แอนเห็น sea lion อยู่สองสามไม้ slow connection จะรอดไหมเนี่ย ทุกคนนะ สวัสดีโผล่ตรงนี้คือว่ายน้ำลงไปคือแบบ ดำอึดดำถึกทนมากนะคะ แมวน้ำนะ น้ำใสมากๆวันนี้ แต่ว่ากล้องมันไม่โฟกัสนะทุกคนอยากจะให้กล้องโฟกัสมาก ทุกคนจะได้เห็นแมวน้ำว่ายน้ำเนาะคือแบบสี่ห้าตัวว่ายน้ำเรียงกันอยู่ทะเล ไว้ครับ เดี๋ยวจะลดนะ ใช่ไหมเดี๋ยวนะเราต้องแบบว่า ปรับเปลี่ยนไปเนาะนี่ มันจะมีแมวน้ำอยู่สองสามตัว ไม่รู้เราจะเห็นไหมนะทุกคนไม่รู้จะมาถึงนี้หรือเปล่านะ นี่แอนมันลดลงมันไม่เข้าเป้า ก็พูดง่าย ๆว่า วิวของเรามันเข้าเป้า เราเลยได้รับการตั้งค่า เราพยายามรักษาเวลาพยายามรักษานาทีของ on demand ไว้เนาะพยายามไม่ให้มันแบบ ลดไปกว่านี้นะ น้ำใสมากทุกคนหูน้ำใสจริง น้ำใสจริงๆน้ำใสมากๆสวัสดีทักทายทุกคนเลยนะอย่างอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะอย่าพูดถึงลูกเหรียญว่ามันไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าเราทำมาถึงขั้นนี้แล้วอย่างไงเราก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวแอนจะลงไลฟ์แล้วนะขออนุญาตจริงๆทุกคนลองทำดูลองปรับเปลี่ยนดูนะคะไลฟ์นี้ก็เป็นไลฟ์แรกของแอนเหมือนกันเป็นกำลังลูกเรือเมื่อวานแอนลงคลิปไปหลายคลิปแล้วก็ ทำวิดีโอสั้นที่ลงตรงคุณคิดอะไรอยู่อ่ะมันก็เลยเหมือนแบบตีสวยมากๆมันแดดมันส่องตานะทุกคนแอนใส่แว่นตาดำแอนไม่รู้ว่า กล้องของแอนอ่ะเพื่อนๆจะเห็นคุณอ้ายเด้อขอบคุณกำลังใจมากๆขอบคุณนะคะวันนี้ทำงานทุกคน ออกจากบ้านตั้งแต่7 โมงเราพยายามรักษาเวลาพยายามรักษานาทีของ on demand ไว้เนาะพยายามไม่ให้มันแบบ ลดไปกว่านี้นะจะไป hiking หรือ hunting หรือว่าจะไปหาหอยตรงนู้นทะเลทรายตรงนู้นนะคะถ้าเขาเปิดให้หามาสัก10 นาทีนะคะ สัก10 นาทีนี่ได้ล่มแล้วสวัสดีค่ะอากาศดีมากวันนี้อร่อยอร่อยคืออ้ายเด้อเนาะเข้าไปมีแต่เสียงหัวเราะนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกคนจ๋าขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะขอบคุณพี่มากนะอีหวึง ปลาแดก หลงไหในนอร์เวย์ ชื่อแบบ เป็ดน้ำคือเยอะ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 ทุกคนเป็ดน้ำเยอะนั่น ลูกเป็ดน้ำนะคะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ตรงนั้นสวัสดี นะจริงๆจริงๆทะเลสวยมากมาแค่10 นาทีนะคะทุกคนขาแค่ไลฟ์นี้นะขอบคุณมากๆตรงด้านนู้นที่เขามีสะพานให้คนขึ้นนะคะตรงนี้แอนก็แบบมันแบบ ทางหมาลงมาฉี่ทุกคน <laughs> ทรายนะคะคล้ายๆหอยกาบแต่ตัวใหญ่มากเท่าฝ่ามือเลยนะ สวยมากๆนะคะสวยมากๆอากาศดีตรงนี้ มุมนี้ทุกคน มุมนี้คือสวยมากสวยที่สุดสวัสดีนะคะเขาบอกว่า ก็พยายามนะ บวกกับเราทำงานด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโลละช่วงโลละแต่ว่าเพิ่นไม่ slow connection จะรอดไหมเนี่ย ทุกคนนะสวัสดีเพราะว่าเราเหมือนจะไปถึงเส้นชัยแล้วอย่าพูดเรื่องเหรียญเรื่องเงิน เพราะว่าเงินมันไม่ได้เยอะเพราะว่าเราไม่มีคลิปปังแต่ถ้าเราผ่านแล้วเรานะ4 ล้านคนชมนะคะขอบคุณขอบคุณ love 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 วิวสวยเนาะ ดีค่ะ3 ล้านคนชมสวัสดีค่ะ report จากออริกอนนะคะ นิวพอร์ตออริกอน USA ค่ะ สวัสดีค่ะน้าแดงทุ่งกุหลาบนะคะ สวัสดีนะอเมริกาบ่ายหนึ่งโผล่ตรงนี้คือว่ายน้ำลงไปคือแบบ ดำอึดดำถึกทนมากนะคะ แมวน้ำนะ น้ำใสมากๆวันนี้แล้ว รอแต่ลูกเรือนะคะ รอแต่ลูกเรือ เดี๋ยวก็จะกลับไปทำคลิปเปรียวที่มันแบบตลกขำๆสักคลิป2คลิปเนาะมันจะได้เผื่อมันจะบาวลิสสวัสดีค่ะบาวลิส Channel นะ ถ้าแอนอ่านผิดแอนขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะ น่าจะเป็นเพื่อนใหม่ของแอนนะ นกตรงนั้นเยอะเลยเห็นไหม นกนะคะ ระหว่างช่องกลางต้นไม้นกเล่นน้ำนกว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นทุกคน ลูกเรือ เมื่อวานแอนลงคลิปไปหลายคลิปแล้วก็ ทำวิดีโอสั้นที่ลงตรงคุณคิดอะไรอยู่อ่ะ มันก็เลยเหมือนแบบตีจะได้พาทุกคนไปเดินป่าทรายตรงนู้นทุกคนนะ มันเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคนมันเข้าหน้าหนาวแล้วไม่น่าเป็นเรือดูดทรายนะคะ เป็นเรือดูดทรายนะ ยอดที่เขาแสดงคือยอดที่ดีที่สุดของเราครับเมนบออ้าย เราพยายามรักษาเวลาพยายามรักษานาทีของ on demand ไว้เนาะพยายามไม่ให้มันแบบ ลดไปกว่านี้นะวิวค่ะทุกคนจ๋าสวัสดีพี่เพนนะคะ เพนไทย UK นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมวิวสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่มากนะ อีหวึง ปลาแดก หลงไหในนอร์เวย์ ชื่อแบบอย่างอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ อย่าพูดถึงลูกเหรียญว่ามันไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าเราทำมาถึงขั้นนี้แล้วอย่างไงเราก็แดงมามันแบบ 60% เลยอ่ะมันตัดค่าเฉลี่ยไปประมาณวันละ 20% นะคะนะมันแดงมากแอนก็เลยจะลงคลิปยาวให้ทุกคนนะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนด้วยนะ โอเคนะคะ bye bye นะทุกคนอุ้ย อันนี้ไม่มีขากล้องเนาะจะเซิร์งให้ดู <laughs> โอเค มาหลายวันตกแบบโหมกระหน่ำมากๆนะคะ วันนี้อากาศดีผู้คนก็เหมือนตื่นเต้นกันนะ คนเยอะมากๆทุกคน โอเค ต้องลงคลิปยาวไปนะทำให้เวลามากไปไว้เดี๋ยวจะลด ทำให้เวลามากไปขอบคุณมากๆขอบคุณกำลังใจด้วยนะแอนว่าจะมาสัก15 นาทีตอนนี้ไป20 นาทีแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่มากนะ อีหวึง ปลาแดก หลงไหในนอร์เวย์ ชื่อแบบสำหรับคนมาปิกนิกแอนจะให้ดูต้นไม้ต้นนั้นคือสวยมากทุกคน นะ นะมีรถพี่จ๋าแอนยังไม่ได้ไปบ้านพี่เลย เดี๋ยวแอนจะไปให้นะคะ พี่จ๋าเจอกันหลายรอบแล้วนะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเม็ดเพราะว่ามันยอดวิวมันลดแล้วเพราะว่าแอนไม่ได้ไลฟ์แอนก็เลยแบบจะลองมาทำวิดีโอสั้นดูแอนก็เลยว่าอย่างนั้นถ้าวิดีโอสั้นน่ะ ให้เปอร์เซ็นต์มันลดมากไปกว่านี้ เราจะต้องแบบพยายามนิดนึงแหละ ที่จริงก็ทำแบบสบายๆแหละ แต่ว่าเราเหลืออีก1,000 คนเราก็อยากจะสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่มากนะ อีหวึง ปลาแดก หลงไหในนอร์เวย์ ชื่อแบบจะได้พาทุกคนไปเดินป่าทรายตรงนู้นทุกคนนะ มันเข้าหน้าหนาวแล้ว